สังคมไทยมีแต่เรื่องเข้าใจยาก และนี่ เราเรียกส้มตำทั้งที่มันไม่ได้ทำมาจากส้ม เรียกซีอิ๊วขาวทั้งที่มันสีดำ
不知道啊，
อาหารไทยชัดๆ ก็เรียกขนมจีน
我不知道啊，不知道。
ขนมหวานซื้อหน้าโรงเรียน แต่ดันเรียกขนมโตเกียว
อยากกินโตเกียวอ่ะ
พี่ครับขอโตเกียว
วันนี้พอแค่เนี้ย ร้อน หายตัว
อากาศร้อนเราเปิดแอร์อาบน้ำอุ่น ออกมาทาแป้งเย็น เสร็จแล้วนอนห่มผ้า
นมเย็น
สั่งนมเย็นได้นมใส่น้ำแดง เมื่อเราเจอคนที่ไม่ชอบหรือหมั่นไส้ เรา add friend ซื้อขนมก็ต้องเปิดแต่ที่นี่ห้ามไปเปิดที่บ้าน สังคมเรามีแต่เรื่องเข้าใจยาก